กับสบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุผู้สุคนสุหม่องสุบ่อนเด้อจ้า พบพ้อกันเช่นเก่าเช่นเคยกับช่องน้องเดือนพี่น้อง เปิดภาพบรรยากาศมาเจอกับทุ่งนาพี่น้อง นาแล้งนาปังเนาะพี่น้อง ป๊าด หากะดำแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็น ตัวนี้เป็นหว่านพี่น้อง มีทั้งหว่านมีทั้งดำพี่น้องเอ้ย งามงาม แต่ว่าถ้าเขตอันแม่น้องเดือนอยู่น่ะบ่ได้เฮ็ดเด้อพี่น้อง แต่อันนี้เฮามาต่างถิ่นพี่น้อง แม่น้องเดือนก็มื้อนี้ก็มีโอกาสได้สิมาไหว้พระธาตุโพนพี่น้องเอ้ย ผ่านมาเห็นนาแล้งนาปังก็เลย เปิดภาพบรรยากาศสวยๆ งามๆ ให้เอฟซีได้เบิ่งเนาะ สวยงามพี่น้องเอ้ย เห็นแบบนี้แล้วสบายหูสบายตาพี่น้องเอ้ย อากาศก็ดีดี หอมอันนี้เนาะ หอมฮวงอันหอมก้าพี่น้องเอ้ย หอมหอม เห็นได้เลยคิดฮอดยามไฮ่ยามนาพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินก็ง่ายพี่น้อง อุดมสมบูรณ์เนาะ ทางบ้านเฮาเลยดินแห้งเคิ่งๆ มาเห็นน้ำเต็มไฮ่เต็มคันแล้วนี่ โอ้ย ปวดหาวๆ แม่น้องเดือนนี่ โอ้ย ย่างตามคันนาสองผัวเมีย ว้า คือสิมีความสุขพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฟินอีหลี สบายดีป่าลุง
สบายดีป่าลุง ฝากติดตามช่องน้องเดือนแหน่เด้อ ขอบพระคุณ
ว่าแต่แม่ไปไสพี่น้องเอ้ย อยากไปนำโลดลูกสาวก็ได้ มากับผู้ขับรถพี่น้อง ผู้ขับรถ หน้าใหม่พี่น้อง ไปพ้อกันอยู่พระธาตุโพนเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะพี่น้อง มาฮอดแล้วจ้าพี่น้อง มากับสาวบนเนาะ แล้วก็ว่าที่สามี แล้วก็ผู้ไปก่อนก็เอื้อยเพิ่นพี่น้อง กับพี่อ้ายเพิ่น เพิ่นเปิดแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก่อนสิเข้าก็ต้องตรวจค่ะ เพิ่นให้จอดรถอยู่นอกพี่น้อง บ่อนวัดแทกอุณหภูมิ นี่บ่
บ่ได้ดังกันเนาะ
ดังเองสองเทื่อ
แม่ซื้ออันนี้ให้น้องไทย
น้องเดือนกะปวดหาวแหดๆ อยากมานำแม่ มากะก่อนสิเข้าเพิ่นกะตรวจอุณหภูมิพี่น้องเอ้ย ตรวจอุณหภูมิ ล้างแอลกอฮอล์เนาะ คนก็สิบ่ละค่อยหลายปานใดพี่น้อง
เช้ามาน่ะหลายเนาะ
แม่น อันนี้ก็ต้องเว้นระยะห่าง
ถ้ามาแต่เก่านะ โอ้ย เลียนคิวกันเข้าไปแล้ว
อันนี้คนบ่ทันหลายเนาะ เดี๋ยวไปอันนั้นนำเขาเจ้าก่อน อันนี้ก็คืออันขันแก้บาพี่น้อง เป็นสูตรเนาะ เพิ่นแต่งให้เป็นสูตร ถ้าเฮาสิบะต่อก็ต้องมีขันแปดบ่ หรือขันห้า
ไปถามเพิ่นไปถามไปถาม
ขันแปด อันนั้นละเอาสองสูตรเด้อ ถ้าเป็นสองอันคือแนวนั้น แล้วก็มีอันขันหมากเบงนั่น อันนั้นคือแก้บะ ถ้าเฮาเอาขันเป่าไปนำอีกขันหนึ่งนะ แก้บะแล้วบะต่อ นั่นคือลาวนะ บูชาเอาพี่น้องเอ้ย ละบะต่อได้น่ะเนาะ เออ บ่บะ แก้แล้วก็จบ
ตอนนี้ก็ให้เพิ่นสวดแก้บะเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง บัดนี้ก็สิเอา
เพิ่นสวดแก้บะแล้วเพิ่นจะเอาไปถวายเนาะ
แม่น เอาต้นกับอันขัน เพิ่นเอิ้นขันอิหยัง
กล้วยกับขันหมากเบง
เออ กล้วยกับขันหมากเบงเนาะ ก็สิเอาเข้าไปถวายพระธาตุโพนพี่น้องเอ้ยเด้ ผู้ใดที่เคยมาเคยอันนั้นก็สิรู้จักเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็มีแบบคนศรัทธาหลายเนาะ แม่น มีคนศรัทธาหลายเนาะ บ่ว่าสิเป็นฝั่งไทยก็บางเทื่อก็ข้ามมา แถวฝั่งโขงนี่เพิ่นก็สิข้ามมาปีละเทื่อ
แต่ช่วงก่อนโควิดนะเนาะ
แม่น
มาหลาย แต่โควิดเพิ่นมาบ่ได้
แม่น
แต่ผู้ใดที่เพิ่นบะแล้วเพิ่นก็
มาแก้บะ
แก้อยู่พุ้นได้
แก้อยู่พุ้นก็ได้บ่
แม่น ถวายแต่ว่าอันนั้นเอา
เพิ่นอันนั้นเนาะ
แม่น เพราะมันมาบ่ได้เลย
แม่น แม่น
เพราะว่าเฮาเคยไปทำงานประเทศอังกฤษ เพิ่นก็มาแกะ มาบะ มาบนเนาะ
ผู้สมความแบบ ผู้ได้ตามความปรารถนาก็หลายพี่น้องเอ้ย ตามความเชื่อเนาะ
แม่น ความเชื่อก็แม่น ยึดเหนี่ยวจิตใจเฮา
แม่น คือไปจูดอยู่เทิงบ่ได้ เจอถูกบ่มีเนาะ ອັນນີ້ກໍທຳຕາມພິທີຕາມຂັ້ນຕອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຂົ້າໄປກາບໄຫວ້ພະທາດໂພນ. ໃຫ້ແມ່ນ້ອງເດືອນກາບຂໍພອນເນາະ. ຢ່າ ຢ່າ ຢ່າຂຶ້ນລູກ ນັ່ງລົງ ນັ່ງລົງລູກ. ພະທາດໂພນກໍຊິປະມານນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງ ກໍຄວາມໃຫຍ່ຄວາມສູງກໍປະມານ 20 ແມັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ປະມານ 20 ແມັດເນາະ ຈາກໜ້າດິນ. ແຕ່ວ່າຄວາມເຊື່ອຄວາມສັດທາພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຖວທຸກທົ່ວເຂດວ່າຊັ້ນຊະ ໃນແຂວງເຮົານີ້ ກໍວ່າຈະຮູ້ຈັກເບິດພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ 80% ພຸ້ນແຫຼະຮູ້ຈັກເບິດເນາະ ເພາະວ່າແຖວບ້ານພໍ່ນ້ອງເດືອນກໍຮູ້ຈັກເບິດເນາະ ເຄີຍມາກາບ ເຄີຍມາຫຍັງຄືເກົ່າເນາະ. ຕອນນີ້ກະກາບພະທາດຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ແລ້ວກະຊິ ແມ່ນ້ອງເດືອນຊິມາປ່ອຍປາເນາະພີ່ນ້ອງ. ມີແຕ່ປາເນາະ ປາ ໄປເບິ່ງບ່ອນໃໝ່ພີ່ນ້ອງ ມີສອງບ່ອນເນາະ. ຕອນນີ້ກໍມາຮອດນີ້ກໍເປັນປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມີແຕ່ປາ. ໃສ່ຜ້າປິດປາກລູກ ດຶງຂຶ້ນ ຜ້າປິດປາກນະ ດຶງຂຶ້ນ.
ມີແຕ່ປາ ບໍ່ມີອຽງເນາະ.
ອຽງເພິ່ນບໍ່ໃຫ້ປ່ອຍ ມັນຫຼຸດໜອງເພິ່ນ. ເພິ່ນເລີຍໃຫ້ປ່ອຍແຕ່ປາ.
ປາກໍບໍ່ປ່ອຍຕິ ປາດຸກເຮົາກໍໄດ້ເນາະ ປາ ປ່ອຍປາອັນອື່ນ.
ເອີ ປ່ອຍປາອັນນັ້ນກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າບໍ່ແມ່ນວ່າເຮົາປ່ອຍແລ້ວເຮົາບໍ່ໄດ້ກິນອີ່ຫຍັງ ອັນນີ້ແບບເຮົາທຳບຸນ
ແມ່ນ
ອີ່ຫຍັງຊື່ໆ ເຮົາກໍຍັງກິນໄດ້ປົກກະຕິ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເອົາໄປ.
ເອີ ປ່ອຍປາຕົວນີ້. ໄປລູກ. ປ່ອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມາເບິ່ງໜອງເນາະ <coughs> ໜອງກໍໃຫຍ່ ມີປາ
ປາຫຼາຍເນາະ.
ປາກໍຫຼາຍ ປາກໍໃຫຍ່.
ແຕ່ກ່ອນນະຊິມີອັນເພິ່ນມາຂາຍຂະໜົມປັງເນາະ.
ແມ່ນ ບໍ່ໄດ້ປ່ອຍແລ້ວ ບໍ່ມີແນວເກືອເນາະ ຢາກເຫັນແບບຫຍັບໆ ຫຍັບໆ ນີ້.
ໄປ ປ່ອຍ ອະທິຖານແລ້ວກໍປ່ອຍ.
ຄວາມຄິດແມ່ນ້ອງເດືອນນະຢາກປ່ອຍອຽນເນາະ.
ອະທິຖານແລ້ວກໍປ່ອຍ.
ແຕ່ເພິ່ນບໍ່ເອົາມາ ເພິ່ນວ່າອຽນມັນຫຼຸດໜອງເນາະ.
ນ້ອງເດືອນປ່ອຍປາພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທຳບຸນ ເຫິງໆມາ ດົນໆມາເທື່ອໜຶ່ງພີ່ນ້ອງ. ນົບ ອະທິຖານນົບເອົາ. ອັນນີ້ກໍຊິຊື້ອາຫານມາເກືອປາພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ເກືອປາແລ້ວພີ່ນ້ອງ ດຽວເພິ່ນກໍມາແລ້ວເນາະ ປາກໍໄດ້. ລົງໄປຢືດ ແຄມນ້ຳ ຈັ່ງເຫັນ.
ເກືອເອງ.
ດຽວກໍຊິເລີ່ມຫຼາຍມາຫຼາຍມາເນາະພີ່ນ້ອງ ເພາະວ່າເພິ່ນເຫັນໝູ່ກິນປາກໍໄດ້.
ມ່ວນເນາະ.
ໃຫ້ນ້ອງເດືອນມາປ່ອຍປາກັບແມ່.
ມີແຕ່ປານ້ອຍ ປາ
ປາທັນໄດ້ມາ ປາໃຫຍ່ທັນໄດ້ມາ. ຖ້າເບິ່ງກໍຈັກໜ່ອຍ.
ເກືອແລ້ວຮຽບຮ້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນ້ອງເດືອນເປັນຄົນເກືອ. <laughs> ປາກຳລັງມາ ຊິໃຫ້ພໍ່ນ້ອງເດືອນໄປລູບຄ້ອງໃຫ້ເບິ່ງເນາະພີ່ນ້ອງ.
ຕົວໃຫຍ່ຄືດັງເດ້.
ຄັນດັງນະ ລູບຕົວໃຫຍ່ກໍດັງ. ອະທິຖານເຫິງແທ້. ລູບຕົວນ້ອຍນະ ຕຸ່ມນະ ນັ່ງລູກ.
ລູບລົງໄປ.
ລູບຕົວນີ້ຮອດມືມັນກໍຊິດັງ.
ບໍ່ດັງ. ອ້າວ ລູບໃຫ້ດັງສຸດໆໄປດູ ລູບອີກ ລູບອີກ ໃຫ້ດັງສຸດໆໄປເລີຍ ລູບ ລູບ.
ลูบ ลูบ มันดังส่ำนี้ โธ่ แม่น้องเดือนสิลูบเบิ่งพี่น้อง
นี่แม่น้องเดือนลูบพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ลูบบ่ดัง บ่ดัง <laughs> ดังคักบ่บาดนี้
ลาแล้วพี่น้อง คลิปนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่น้องเดือนหน่อยเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ สบายดี